สงสารเพื่อน ช่วงนี้นางเจอแต่เรื่องเยอะ ก็เลยรับรู้ไปด้วย
ก็ ก็วันนี้อยู่บ้านวันหยุดวันพุธได้มีโอกาสทำคลิปสักหน่อยโห ไม่มีเวลาทำคลิปเลยค่ะช่วงนี้ ยุ่งมากๆทำงานหกวันแล้วก็เพื่อนๆมาเสียชีวิตกันหลายคน วันนี้ก็สองสามเดือนมานี้ก็เพื่อนเสียชีวิตกัน ติดๆเลยค่ะ สามีของพี่คนสนิทกันพี่อ๋อยแล้วก็มาลูกชายของเพื่อนวัน เสีย อายุยังน้อยอยู่เลยอายุสามสิบห้าเองแล้วก็มาหมาสุดที่รักของเพื่อนวันเสียโอ้ย ตานี่ไม่ได้แห้งเลยค่ะร้องไห้ตลอด วันนี้เต๋าจะ มาคุยเรื่อง ลูกชายของเพื่อนวันที่เสียค่ะ ก็น่าเศร้ามากๆเลยค่ะ ก็มีอยู่วันหนึ่งเนาะ ก็นั่งคุยเล่นกันอยู่ที่กลาดเพื่อนหนึ่งใกล้ๆบ้านเนี่ย ข้างๆบ้านเนี่ยวันก็โทรมาเนาะ ร้องไห้พูดไม่เป็นภาษาพูดไม่เป็นภาษาคนละ เพื่อนเราฉันลูกฉันตายเราเราก็ตกลงลูกเธอตายใครใครเราก็ตกใจเนาะลูกเธอตายใครใคร ลูกชายหรือว่า หมาเพราะว่า จริงๆวันน่ะมีลูกสามเนาะ ลูกคนโตเป็นผู้หญิงคนที่สองเป็นผู้ชายคนที่สามก็เป็นผู้หญิงแล้วก็ลูกอีกคนที่รักมากๆก็คือหมาน้องหมาเนาะก็เป็นสี่ใช่ไหมแล้วเราก็ลูกลูกของเธอเป็นคนหรือหมาคนหรือหมาเราก็ตะโกนกลับไปเนาะ นางก็บอก ลูกชายเราลูกชายเขาเราก็บอกหมาหรือคนเพราะมันลูกชายทั้งคู่เนาะหมากับคนอ่ะ นางก็ร้องไห้ไม่เป็นสับคนคนเราก็นางก็บอกไมเคิลไมเคิลโอ้เท่านั้นแหละใจเรานี่ตกอยู่ที่กระตุ่มแล้วใจหายมากอ่ะ ใจหายบอกตรงน้ำตาไหลเลยเราอ่ะเพราะว่า ก่อนที่ไมเคิลจะเสียเนี่ย นางเพิ่งจะเอาตะไคร้อ่ะให้ไมเคิลเอามาให้เราที่ร้านอ่ะ ไม่ถึงอาทิตย์อ่ะ เราก็ยังทำน้ำปั่นทำอะไรให้ไมเคิลกินเลยอะว่าเออเอาอะไรไหมไมเคิลบอกฉันอยากกินอ่า Thai tea ปั่นแล้วก็เอาให้ไปสองแก้วเนาะแล้วก็เหมือนแบบดีใจกอดกันยิ้มกันอะไรเงี้ยเนาะก็ทักทายกันเนาะแล้วไมเคิลก็กลับไปเนาะนั่นเหมือนเป็นการสั่งลาครั้งสุดท้ายเลยแล้วก็ไม่ได้เห็นอีกเลยนั่นแหละ เพื่อนๆอาจจะตกใจว่าเปิดมาก็เป็นห้องเยี่ยมร่างซึ่งพิธีจัดงานศพของคนที่นี่เขาก็จะมีพิธี เป็นแบบนี้ค่ะก็คือเขาจะเปิดห้องให้พวกเราได้มาเยี่ยมร่าง ได้เห็นหน้าและก็เป็นการสั่งลากันเป็นครั้งสุดท้าย ถึงจะไม่ได้พูดกันแต่ก็
ถ่ายเพื่อนให้ให้ให้
เป็นการไว้อาลัยซึ่งกันและกันค่ะ ตรงนั้นซึ่ง มันเป็นอะไรที่เศร้ามากเลย เพราะว่าเพื่อนวันร้องไห้หนักมากค่ะ เพราะว่า มันกระทันหันจนเพื่อนก็รับไม่ได้ที่ต้องมาเสียลูกชายโดยที่เขายังหนุ่มยังแน่นมากเลย และเขาก็ไม่มีโรคอะไรเลยประจำตัว หลังจากที่เขาให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องมาเยี่ยมร่างของผู้เสียชีวิต หรือน้องไมเคิลเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะเชิญมาอีกห้องหนึ่งเป็นห้องทำพิธี ห้องนี้เขาก็จะให้ทุกคนมารวมตัวกันค่ะ แล้วก็ รวมถึงร่างของน้องไมเคิลเองอีกด้วยค่ะ เห็นแล้วก็เศร้าใจมากๆเลยค่ะ จากนั้นเขาก็จะให้พ่อแม่พี่น้องออกมากล่าวคำอำลาอาลัย รวมถึงเพื่อนๆอีกด้วยค่ะ คนนี้ก็เป็นพี่สาวคนโตของไมเคิลค่ะ ก็ออกมากล่าวอำลาอาลัย มีทั้งเรื่องสนุกแล้วก็เรื่องเศร้า แล้วก็สุดท้ายก็เป็นคำกล่าวอำลาอาลัยน้องชายเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ ขอบอกว่ามันเศร้าและบีบคั้นหัวใจมากๆเลยค่ะ วันที่ไมเคิลเสียชีวิต ไมเคิลอยู่กับหลานสาวแค่สองคนเองค่ะ ส่วนพี่สาวเนี่ยกับสามีเนี่ย ไม่อยู่ต้องไปทำงานต่างรัฐค่ะ ไมเคิลก็จะอยู่กับหลานสาวแค่สองคน วันนั้นน่ะเป็นวันจันทร์ที่สิบเจ็ด นี่เขาก็ดูจากกล้องวงจรปิดของบ้านค่ะ เขาเห็นว่าไมเคิลเดินโทรศัพท์เข้าบ้านคุยกับคนคนหนึ่ง เขาก็เลยสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น เขาก็เลยโทรไปหาผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นคนสายสุดท้ายที่คุยโทรศัพท์กับไมเคิลค่ะ วันก็เล่าให้เต๋าฟังว่า วันที่เกิดเหตุอ่ะหลานสาวเนี่ยเขากลับมาจากโรงเรียนเขาก็เห็นน้านั่งคุยโทรศัพท์กับเพื่อนตอนวันจันทร์ตอนเย็น เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรเขาก็ ทำตัวเหมือนเดิมทุกวันก็คือขึ้นบ้านทำนู่นทำนี่เสร็จแล้วเขาก็ ต่างคนต่างก็ไปนอนเขาก็คิดว่าน้าเขานอนแล้ว คือพอหลานสาวขึ้นบ้านไปก็ไม่ได้ลงมาอีกเลย จนกระทั่งเช้าวันอังคารหลานสาวตื่นมาก็เห็นน้านั่งอยู่ที่เดิมอ้อก็เลยคิดว่าน้าคงตื่นเช้า หลานก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะก็ทักทายน้าปกติแต่ก็ไม่ได้น้าก็ไม่ได้ตอบรับแต่หลานสาวก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรค่ะก็คงเหมือนปกติทักทายกันแล้วหลานสาวก็แต่งตัวไปโรงเรียนเลยค่ะ จนกระทั่งบ่าย หลานสาวกลับมาจากโรงเรียน เอ้า ก็ยังเห็นน้านั่งนิ่งอยู่ตรงที่เดิม ก็เป็นเพราะว่าน้านั่งหันหลังให้ก็เลยไม่ได้คิดอะไร ก็เลยเดินไปดูค่ะ เอ้า น้านั่งหลับ ก็เลยไปปลุก ปลุกก็ไม่ตื่น ก็เลยเอาน้ำมาไปสลัดใส่หน้า เอ้า ไม่ ทีเนี้ย พอเอาน้ำสลัดใส่หน้าไปจับตัวน้า เอาตัวน้าเย็นเฉียบเลย ก็เลยตกใจ ร้องกรี๊ด แล้วก็โทรหาตำรวจโทรหายายค่ะ เขาก็เลยมาเปิดดูกล้องวงจรในบ้านว่ามันเกิดเหตุการณ์เนี้ยครั้งสุดท้ายอ่ะประมาณกี่โมง เขาก็เห็นว่าไมเคิลนิ่งไปประมาณตอนสองทุ่ม ตำรวจเลยโทรหาคนที่ไมเคิลคุยด้วยเป็นสายสุดท้ายก็คือแฟนของไมเคิลเอง ก็ได้สอบถามว่าเกิดอะไรขึ้น ผู้หญิงก็บอกว่าระหว่างที่เดินทางกลับบ้านนั้น เขาก็โทรมาหาเธอนั่นแหละ แล้วเธอก็คุยกัน แล้วไมเคิลก็บอกว่าวันนี้เหนื่อยมาก อยากจะพักผ่อนคงไม่ได้คุยนาน เดี๋ยวกลับถึงบ้านกินน้ำกินอะไรเสร็จอาจจะนอนเร็วอะไรประมาณเนี้ย ช่วงระหว่างที่คุยกันนั้นน่ะ ผู้หญิงบอกว่าอยู่ๆก็ได้ยินเสียงเฮือกนึง แล้วก็สายเงียบไป นางก็คิดว่าไมเคิลเผลอหลับไปอะไรเงี้ย นางก็เลยไม่ได้ใส่ใจ นั่นแหละค่ะ คือสายสุดท้ายที่นางได้ยิน ก็น่าจะประมาณช่วงสองทุ่ม พิธีศพของไมเคิลผ่านไปยังไม่เท่าไหร่ วันก็ต้องมาเสียใจอีกครั้งนึง เพราะว่าต้องสูญเสียหมาที่รักเหมือนลูก เหมือนแก้วตาดวงใจอีกดวงหนึ่ง มาพบว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย จะต้องฉีดยาให้น้องหลับไป นี่เป็นความสูญเสียของวันที่แย่มากๆในชีวิตนี้ ทั้งสองเหตุการณ์ ก็ขอให้ไมเคิลและกิสโมไปสู่สุคติ สู่สวรรค์ ก็เป็นกำลังใจให้กับวันและครอบครัว ให้เดินหน้าต่อไป ให้มีแรงสู้
Please follow along behind the family as we sing along. Thank you all again for coming.